สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ผม กานต์พระเครื่องนะครับผม <laughs> ฉายาปลอมๆ ฉายาปลอมดอกลวง เอาแค่ฉายา ก็พูดไปงั้นแหละครับ เพื่อสนุกสนานนะครับผมนะ อย่าไปซีเรียสมาก คนเรานะครับผม อยู่บนความซีเรียสมากมันไม่ค่อยดี มันบ่ดี มันบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ผมมีพระมาให้ดูครับผม พระมาให้ชมครับผม หลายองค์หลายรุ่นมากครับผม ชอบองค์ไหนว่ากันไป สะดวกแบบไหนก็ว่ากันไป อันนี้ผมให้ไม่ได้ครับผม เก็บไว้ให้ลูกสาวผมนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าพระแต่ละองค์เป็นองค์ไหนบ้างนะ นี่ สวยนะพี่นะ หลวงพ่อ รุ่นสร้างศาลา สำนักสงฆ์วังน้อย โอ้ย วัง อุ้ย วังน้อง วงน้อง อ่านผิดอ่านถูกอยู่ วง โอ้ย วงโค้ง โอ้ อ่านผิดแล้ว หลวงปู่ขำ วัดโพเตี้ย หลวงปู่ขำวัดโพเตี้ยนะครับผม นี่ หลวงปู่ขำวัดโพเตี้ยนะครับผม สวยกิ๊กเลยครับผม 100 บาทครับผม สนใจ ID Line มาครับผม 0994300246 ทั้ง ID Line ทั้งเบอร์โทรนะครับผม ID Line มา ไลน์มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แคปหน้าจอองค์นี้มา ทักเอากับผม เปิดอยู่ที่ 100 นะครับผม หลวงพ่อ หลวงปู่ขำ หลวงปู่ขำ 100 ครับผม โอเค วาง นี่ มา อันนี้ หลวงอะไร โอ้หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยครับผม หลวงพ่อรวยปาสติโกครับมา สวยสวย กล่องเนาะ นี่ โอ้โหยันข้างหลังครับ เอาไป100เหมือนกันครับผม100ดูกรอบดูกรอบดูกรอบ สวย100 ID ไลน์มาที่ 0994300246 ทักมาครับแคปหน้าจอแล้วทักมาสนใจ100ปิด100ดูองค์ต่อไปครับผม อันนี้หลวงพ่อเปิ่นครับผม เสียหลวงพ่อเปิ่น เสียหลวงพ่อเปิ่น เสียหลวงพ่อเปิ่นครับผม ไป50ครับผม50นี่นะ ทักมาที่ ID Line เลยครับผม อันนี้วัดบ้านผมนะ พระบ้านผม บุรีรัมย์ครับผม กล้องก็ไฟก็ไม่ค่อยชัดเห็นเนาะเดี๋ยว ต้องซูมนี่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  ชัดเดียทองเลยนะอลามเหลือง เหลืองสวยเลยครับอลามเลยนี่นี่นี่หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรดู เดี๋ยวอ่านกันครับผม วัดหงส์ บ้านศรีส โอ้ตาย กูอ่านไม่ออก เดี๋ยว วัดหงส์อำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะ นี่เห็นไหม พุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์2556สวยมากเลยโอ้โห ไป100ครับผม 100 100 ID ไลน์มาเลยครับผม ID line มา ไม่เอาผมเก็บนะเนี่ยวัดบ้านผมเลยเนี่ยพุทธสงฆ์บุรีรัมย์เนี่ย สวย100นะครับ100นะครับ ID line มาครับผม 0994300246 แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาครับผม เปิดที่100มีหลวงพ่ออะไร ชึบใกล้ๆสิเฮ้ย หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ ที่ไหนนี่ สันนาติเขียน พุทธพัฒวารมี ไอเราก็พูดไม่ค่อยคล่องเนาะ พ่อทันใจ เดี๋ยว ที่ไหนวะเนี่ยวะ แคปหน้าจอแล้วกันครับใครสนใจครับ สนใจแคปหน้าจอเลย เปิดที่50ครับผม50 50ครับผม50
มีผู้ซื้อมาแพงอยู่เลยนะ
ป่าเปล่า เอ้ยชึบ นี่ครับ หลวงพ่อ อ๋อหลวงพ่อมุ่ม วัดปราสาทเยอะครับผมไม่ วัดสุรินทร์ใช่ไหมสุรินทร์บุรีรัมย์ อันนี้ นี่150ดีกว่าครับผม150เปิดที่150นะครับผม แคปแล้วก็ทัก ID Line มาครับผม 0994300246 นะครับผม ตรงนี้นะตรงนี้ โอ้โหหลวงพ่ออะไรนะ เดี๋ยว หาก่อน พระคุณคุณ อ่านไม่ออกว่ะ ทัก ID Line ไปดีกว่าครับผม แคปหน้าจอแล้วทัก ID Line มา100ครับผมองค์นี้เปิด100นะครับผม แคปหน้าจอแล้วทัก ID Line มาที่ 0994300246 นะครับผม แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาครับผม โอ้อำเภอปากช่อง วัดอะไรเนี่ย วัดถ้ำไตรรัตน์อำเภอปากช่องจังหวัดนครศรี ราชสีมาอาจผิดอาจถูก อย่าว่ากันเด้อ มันคนรุ่นใหม่ครับ ไม่ค่อยคล่อง พูดไทยไม่ค่อยคล่อง รุ่นสุภกิจสร้างอุโบสถนั่นแล้วทำเป็นพูดคล่อง100ครับผม2537แคปหน้าจอแล้วก็ทักมา นี่ อะไรนะพรมสีหน้าใช่ปะ พรมสีหน้าผมได้มาครับผม กรอบเก่าจนแตกจะเจาะรูกลัวพระหายใจไม่ได้ ถึงขั้นได้เจาะรูให้เลยเนี่ยเนาะ โอ้ยสุดยอดครับกรอบก็สวย ผมสีหน้าครับผมสีหน้าเป็นผมสีหน้า สนใจแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอแล้วทัก ID Line มาครับผม พรมสีหน้านะ เปิดที่100ครับผมเปิดที่100เปิดที่100ครับแอป ID Line แล้วก็ ทักมาครับ 0994300246 ID Line นะครับผม100นะครับผม สนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมา นี่โอ้ยหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด เอานี้ดีกว่า เอาที่สององค์ดีกว่า หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยนะครับนะ นี่ก็หลวงพ่อรวยนะครับผม หน้าทองครับผม หลวงพ่อรวยครับผม 100ครับผม100แคปหน้าจอมาเลยครับ100นี่นะครับสององค์นี้ครับ100แคปหน้าจอมาเลยครับ แล้วก็ทักมาที่ ID Line ครับผม เดี๋ยวประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ เก่ามากครับสวยมากครับผม หลวงพ่อแพรครับผม หลวงพ่อแพร พ่อแพรครับผม แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาครับผม ID Line ครับเปิด100นะครับผม100เปิด100พ่อแพรนะครับผม แคปหน้าจอเราทัก ID Line มาครับผม 0994300246 นะครับ หลวงพ่อแพรนะครับผม ขอบคุณครับ มาดูสมเด็จดีกว่าครับสมเด็จสักองค์หนึ่งนี่ สมเด็จองค์นี้นะครับ เนื้อสวยครับ ดูกรอบเก่าเลย กรอบเก่ากิ๊กเลยพี่กรอบเก่ากิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยเนี่ย โอ้โหถูกๆครับพี่ ID Line มา 0994300246 ตรงนี้ครับผม ที่150 150 150ใส่กรอบเงินไปด้วยนะครับผม150แคปหน้าจอแล้วก็ ID Line มา 0994300246 ครับผม ID Line มาครับผม แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ทักมาได้ ตาม ID Line นะครับผม100นะครับเอ้ย150นะครับนี่นะ150นะพี่นะ150นะครับ สมเด็จครับผมโอเค150สมเด็จ แคปหน้าจอครับ1 2 3 4 5ไป ดูองค์ไหนต่อ หลวงปู่ทวด โอ้ย ภาพเนาะ ชึบ นี่ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ เหยียบน้ำทะเลจืด ต่อโค้ดรหัสด้วยครับ 3 อะไร 37 หรือ 9 วะ 3996 พูดถูกพูดผิดมากู เฮีย ผิดหรือถูกมาพูดไป ผมสับสนก็เลข 9 กับเลข 6 เลข 7 นะครับ นี่นะ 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 ต่อโค้ดมาอย่างสวยเลยนะ ต่อเลขมาอย่างสวยเลย ปู่ทวดครับผม แคปหน้าจอครับผม 100 นะครับผม 100 100 ทวด ทวด เขียนก็ไม่ถูก แคปหน้าจอ 100 ID ไลน์มา 0994300246 พ่อทวด รหัส 33996 นี่นะ แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอแล้วทักมาครับผม 100 นะครับผม 100 โอเคนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 6 7 8 9 10 11 12 อ่ะ 12 อ่ะ ปิดก่อน ปิดก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม ใครสนใจก็ทักมานะครับผม ปิดก่อนนะครับ เอาแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 องค์ก่อนนะครับผม เอาคลิปละ 12 องค์ก่อน ใครสนใจก็ทักมานะครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามดูคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าผมจะลงพระองค์ไหนบ้างนะครับ ผมมีมาเรื่อยๆครับผม สวยๆ สมเด็จบ้างนะ มีหมดครับผม เดี๋ยวค่อยทักกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ในคลิปนี้ปิดไปก่อน ใครสนใจทักมาครับ ID ไลน์ที่ 0994300246 0994300246 นะพี่ อุ้ย ลวก ทักมานะครับพี่นะ ทักมาได้ ทักมาหาได้นะ ทักมาหาน้องได้นะพี่นะ สนใจนะ แคปดูวิดีโอ ดูวิดีโอแล้วก็แคปรูปแล้วก็ทักมาทาง ID ไลน์ครับ 4300246 เอ้ย 0994300246 ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม